สวัสดีครับ วันนี้มี มงคล สามสิบแปด ประการ มาให้รับฟังกันนะครับ บางท่านอาจจะได้รับฟังแล้ว แต่บางท่านอาจจะ ลืมไปนะครับว่ามงคล สามสิบแปด ประการมีอะไรบ้างนะครับ มงคล สามสิบแปด ประการคือ เหตุแห่งความสุข ความก้าวหน้าในการดำเนินชีวิต ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ใน พุทธศาสนิกชน ได้พึงปฏิบัติ นำมาจากบทมงคลสูตร จากบทมงคลสูตรที่พระพุทธเจ้า ตรัสตอบปัญหาเทวดาที่ถามว่า คุณธรรมอันใดที่ทำให้ชีวิตประสบความเจริญ หรือมี มงคลชีวิต ซึ่งมี สามสิบแปด ประการ ได้แก่ หนึ่ง การไม่คบคนพาล สอง การคบบัณฑิต สาม การบูชาบุคคลที่ควรบูชา สี่ การอยู่ในถิ่นอันสมควร ห้า เคยทำบุญมาก่อน หก การตั้งตนชอบ เจ็ด ความเป็นพหูสูต แปด การรู้รอบในศิลปะ เก้า มีวินัยที่ดี สิบ วากล่าววาจา อันเป็นสุภาษิต สิบเอ็ด การบำรุงบิดามารดา สิบสอง การสงเคราะห์บุตร สิบสาม การสงเคราะห์ภรรยา สิบสี่ ทำงานไม่ให้คั่งค้าง สิบห้า การให้ทาน สิบหก การประพฤติธรรม สิบเจ็ด การสงเคราะห์ญาติ สิบแปด ทำงานที่ไม่มีโทษ สิบเก้า ละเว้นจากบาป ยี่สิบ สำรวมจากการดื่มน้ำเมา ยี่สิบเอ็ด ไม่ประมาทในธรรมทั้งหลาย ยี่สิบสอง มีความเคารพ ยี่สิบสาม มีความ ถ่อมตน ยี่สิบสี่ มีความสันโดษ ยี่สิบห้า มีความกตัญญู ยี่สิบหก การฟังธรรมตามกาล ยี่สิบเจ็ด มีความอดทน ยี่สิบแปด เป็นผู้ว่าง่าย ยี่สิบเก้า การได้เห็นสมณะ สามสิบ การสนทนาธรรมตามกาล สามสิบเอ็ด การบำเพ็ญตบะ สามสิบสอง การประพฤติผิด อ่า ไม่ใช่นะครับ สามสิบสอง คือการประพฤติพรหมจรรย์นะครับ สามสิบสาม การเห็นอริยสัจ สามสิบสี่ การทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน สามสิบห้า มีจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรม สามสิบหก มีจิตไม่เศร้าโศก สามสิบเจ็ด มีจิตปราศจากกิเลส สามสิบแปด มีจิตเกษม นะครับ อ่า เดี๋ยวในแต่ละวันเดี๋ยวจะอธิบายในแต่ละ อ่า หัวข้อนะครับ สามสิบแปด ประการนะ อธิบายให้ อ่า เป็นความรู้นะครับ ที่เป็นมงคล สิ่งที่เป็นมงคลที่ทำ ที่เราทำแล้วดีนะครับ มีความเจริญนะครับ อ่า อยากให้แบ่งปันเป็นความรู้นะครับ อ่า มงคล สามสิบแปด ประการนะครับ อ่า คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ